นี่มันอะไรวะ
พังพังแล้วพังแล้ว
มียา แดกโค้กเพื่อเพิ่มเลือดสงสัยก็ต้องแดกโค้กชีวิตจริงบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้นี่มันห้องถ่าย
สับ
เอ วี ดูนางแบบเราสิ
สับสับ อะไรอะอะไรอะดูด้วยดิ
ห้องถ่าย เอ วี มาดูนางแบบเร็ว
เก็บไปได้ได้ปะวะ
เนี่ยนางแบบห้องถ่าย เอ วี เนี่ย โอ้
เหี้ย
เหี้ยอะไรวะ ขายทำเหี้ยโอ้โอ้ไอ้เหี้ยนี่ครบซ้อน อ๋อลืมไปมันอยู่ถ่าย เอ วี กันอยู่นี่หว่า
ปาดแผลตัวเองตายไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่ใช่ไหมเจ้าของเนี่ย
แดกเลือดไป
ดีหัวเอง
มีทิ้งเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปิวเลยเฮ้ย
นี่แล้วเฮ้ย อุ้ยของดี
กิมกิมกิมโอ้ กูว่าอะไร กูคิดไปแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ลองก่อนนะมึง
รู้สึกจำวันวานได้